มาติดตามข่าวสารกันต่อครับพาไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับกรมพลศึกษาและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจัดประกวดวงดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ลูกทุ่งเมืองน้ำดำเทือที่ 4 ครับ โดยมีวงดนตรีลูกทุ่งผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศร่วม5วงครับ ยุติอาคารโดมกิจการนักศึกษาและนันทนาการมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ นายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทยลูกทุ่งเมืองน้ำดำเทือที่ 4 ครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ร่วมกับกรมพลศึกษาและก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นจัดเกินครับส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กเยาวชน ได้เข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการในระดับประเทศครับ แล้วก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีรองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห่วยแสนอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารมหาวิทยาลัยนักศึกษา และก็กองเชียร์ของวงดนตรีแต่ละวงนี่แหละครับ เข้าร่วมชมร่วมเชียร์การประกวดกันอย่างคึกคักครับ
สำหรับการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ลูกทุ่งเมืองน้ำดำเทือที่ 4 ค่ะ มีวงดนตรีลูกทุ่งผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ5วงนำกันค่ะ ประกอบไปด้วย วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยนครพนม จังหวัดนครพนม
ครับ
โรงเรียนขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
โรงเรียนกุดชุ่มวิทยาคม จังหวัดยโสธร โรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วกับวงดนตรีของโรงเรียนลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ โอ้
มันสิมีเป็นเพลงซ่าเพลงเร็วเพลงโชว์ด้วยค่ะ ติดตามกันต่อว่าโรงเรียนใด สิได้รางวัล
ครับ
โอ้ยมึงโชว์เราดีล่ะ
สะออน
<laughs> สุดยอดบักคักเนาะค่ะ
ครับ